สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปช้อปปิ้งนะคะซื้อของนะคะซื้อของกินกันนะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตวันนี้อากาศก็ค่อนข้างจะฝนตกนะคะฝนตกมาเป็นเดือนแล้วค่ะท่านผู้ชม ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะเดือนนี้ก็เข้าเดือนฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ แต่ว่าฝนยังก็ตกอยู่เนาะเดี๋ยวดิฉันจะให้ดูบรรยากาศข้างนอกกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าฝนมันตกทำให้บรรยากาศมันมืดนะคะท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นฟาร์มแกะ แต่วันนี้เขาไม่ปล่อยแกะออกมานะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่เขาไม่ให้มันออกมานะคะ อาจจะเป็นช่วงคลอดลูกคลอดอะไรอย่างเงี้ยช่วงเช้าเยอะรถจะเยอะนิดนึงเพราะว่าเขาส่งลูกไปโรงเรียน ไปทำงานอะไรอย่างนี้นะคะ ดูต้นไม้ก็ยังใบยังไม่ออกนะออกใบนะคะยังไม่แตกใบ ก็ยังเป็นกิ่งเป็นอะไรอยู่นะคะท่านผู้ชมที่ประเทศอังกฤษก็มีทุ่งนาเยอะค่ะ ออกนอกหมู่บ้านไปนิดนึงก็เป็นทุ่งนาหมดนะคะเราจะมาช้อปปิ้งร้านนี้นะคะท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังจะใส่หน้ากาก <laughs> กำลังจะไปปล้น <laughs> โอ้ยแต่ก่อนนี้ห้ามใส่หน้ากาก ห้ามใส่หน้ากาก ห้ามเขาเรียกอะไรนะ ห้ามใส่หน้ากาก ห้ามใส่หมวกกันน็อกนะ ทุกวันนี้ใส่ได้
Where's your master?
In what you want banana or not then?
See you. For me, I don't really bother.
Ah, I think I need one strawberry. Cherry เอาหรือยัง cherry? Make sure you take the underneath one. Sometimes they have their own one. You have to look the date. The 24.
24.
Good. Strawberry เอาหรือยัง เอา You not want that.
Two.
There you go.
Manager required at till 1, please.
เติมน้ำมัน ตอนนี้เรากำลังจะมาเติมน้ำมันนะคะที่ petrol station สถานีน้ำมัน <laughs> สถานีน้ำมัน ที่นี่ไม่มีใครเติมให้นะคะท่านผู้ชมต้องเติมเองเนาะดิฉันก็ทำวิดีโอเกี่ยวกับการเติมน้ำมันเองหลายครั้งแล้วนะคะท่านผู้ชม คนเติมอยู่ข้างนอก การเติมน้ำมัน How much you full tank?
Right now.
ก็เติมกันเองนะคะท่านผู้ชมดู เติมเสร็จเราก็ไปจ่ายเงินในออฟฟิศ หรือใครจะจ่ายด้วยบัตรก็ได้นะคะเขามีที่เสียบบัตรให้จ่ายนะ ออฟฟิศอยู่ทางโน้นนะคะ ก็เป็นที่จ่ายเงิน ของเราจ่ายเงินสดไปออฟฟิศ
Hello, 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 hello.
What?
Can I have a penny out of the
เงิน
middle?
How much ที่เราไปช้อปปิ้งที่ อะไรนะ Lidl
Yeah.
Lidl.
Aldi, I think.
Aldi เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาเติมน้ำมัน แล้วก็มาช้อปปิ้งต่อที่Morrisons นะคะท่านผู้ชมฝนก็ตกรินแย่ๆอยู่นะคะ ดูบรรยากาศค่ะท่านผู้ชมฝนตกรินนะคะ ต้นละ25ปอนด์ 25 pound 25 pound 50 pound the good one
Ah!
50 pound the good one Wanna look?
On the lottery.
เนาะ
No.
ถึงบ้านแล้วนะคะท่านผู้ชม พนักงาน
So lazy, you know, my wife.
Can we put outside?
Can I say to my wife? I bought one, the same one, and she's happy not to go back and get the refund.
What the
One is £2, the other one is £2.50.
50p 50p
This is okay for her. She don't care.
เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะทำความสะอาดนะคะ ตอนนี้เราก็ยังทำความสะอาดด้วยเขาเรียกว่า anti-bacteria อยู่นะคะท่านผู้ชม แล้วก็มาเช็ดมาอะไรเงี้ย ก็ทำปกติเหมือนทุกครั้งที่ซื้อของมานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ หลังจากที่เราไปช้อปปิ้งมาแล้ว เราได้อะไรกันบ้างนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวดิฉันจะให้ดู one by one เลยนะ อันต่ออันเลยเนาะ อันตอนแรกก็เป็นผักเคลนะ เป็นผักเคลก็คือผักคะน้านะคะท่านผู้ชม เป็นผักคะน้าฝรั่ง เราสามารถเอาไปทำอะไรก็ได้นะคะท่านผู้ชม มันจะเป็นผักที่ไม่เละนะ เวลาเราเอาไปทำนะ มันจะไม่เละ มันจะเหมือนคะน้าบ้านเรานะคะ นี่เนาะผักเคลดิฉันซื้อมา2แพ็ค แล้วก็ซื้อบรอกโคลีมาสี่หัวนะคะสี่อะไรนะสี่ห่อนะคะราคาประมาณ 45p นะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นออร์แกนิก ออร์แกนิกจะแพงหน่อย แล้วก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งนี่ก็เอามาลวกนะคะ ลวกให้สามีเหมือนกัน อันนี้ก็ถั่ว ถั่วอันนี้สามารถเอาไปตำได้นะคะเอาไปตำไปเป็นโน่นเป็นนี่ได้ เพราะว่าอยู่ที่นี่มันมีแต่ถั่วสั้นนะคะ ถั่วฝักยาวไม่มี มีแต่ถั่วฝักสั้น แล้วก็สามารถเอาไปทำตำถั่ว เอาไปผัดโน่นนี่นั่น ไปทำกับข้าวได้หมดนะคะรสชาติก็เหมือนกับถั่วนะคะ ทั่วๆไปเนาะ ต่อมาก็เป็นบวบนะคะ อันนี้เป็นบวบฝรั่งหรือว่าโคเชตนะคะดิฉันเคยเอาไปตำกินก็อร่อยอยู่นะคะท่านผู้ชมโคเชตเนี่ย ต่อมาก็เป็นเชอรี่เชอรี่ซื้อมา2แพ็คเนาะเชอรี่ซื้อมา2แพ็คส่วนราคาไม่แน่ใจนะคะ ประมาณปอนด์กว่าๆนี้แล้วก็กีวีนะคะเออไม่ใช่สิอะโวคาโดนะคะท่านผู้ชมอะโวคาโดซื้อมา2แพ็คเนาะแล้วก็เป็น grape นะคะองุ่นซื้อมาอันหนึงหรือเปล่า ซื้อมา2อันนะคะ อันนี้สีเขียว แมทธิวจะชอบกินสีเขียว แล้วก็สีดำสีแดงสีดำนะคะสีดำแดงเข้มๆแล้วก็เป็นบลูเบอรี่นะคะเนี่ยบ้านเราจะเน้นไปที่ผักนะคะแล้วก็เป็นกล้วยที่สามีกินนะจะเป็นผัก ส่วนเด็กๆก็จะเป็นกินเป็นพวก cucumber นะคะแตงกวาแล้วก็ แอปเปิลนะเด็กๆก็จะกินเป็นพวกแอปเปิลอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแครอทนะคะแครอทอันนี้ก็คือเด็กเด็กที่เด็กเขากิน เนาะ นี่แครอทซื้อมา2แพ็คนะคะแล้วก็ เป็นผลไม้สีม่วงนะคะเป็น กะหล่ำม่วงนะคะท่านผู้ชมกะหล่ำม่วงเนาะ ส่วนราคาดิฉันไม่ได้ดูนะคะรีบเพราะว่าตอนที่ดิฉันไปซื้อน่ะคนมันเดินไปเดินมาเดินมาแล้วก็เดินไปสวนกันไปสวนกันมามันก็เลยไม่สะดวกในการถ่ายทำเนาะต้องขออภัยด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นผัก อันนี้เขาเรียกผักอะไร lettuce นะคะ lettuce อันนี้ก็เป็น courgette นะก็เป็นบวบเนาะ อันนี้ก็เป็นบรอกโคลีนะคะ แล้วก็ซื้อ wet wipe มานะคะดิฉันที่บ้านดิฉันจะซื้อใช้ wet wipe กระดาษเปียกเนี่ยเยอะมากนะคะใช้ เช็ดทำความสะอาดพื้นบางทีนะตู้เย็นสารพัดนะ โต๊ะกินข้าวอะไรเงี้ยส่วนมากจะใช้กระดาษเปียกนะที่เช็ดรองเท้าอะไรเงี้ยจะใช้กระดาษเปียกซะส่วนมากเนาะต่อมาก็เป็นแชมพูไอสบู่นะคะท่านผู้ชม ก็จะใช้สบู่เหลวเนาะ แล้วก็ที่ น้ำยาขัดกระจกนะคะแล้วก็ซื้อ น้ำยาซักผ้าพอดีมันเป็นช่วงลดราคานะคะเหลือ5ปอนด์ปกติมัน9ปอนด์ ฉันก็ซื้อมาแพ็คหนึ่งเนาะขวดหนึ่ง ต่อมาก็เป็น Yorkshire pudding นะคะเป็นอันนี้ก็เอาไว้กินกับพวก มันฝรั่งอบแล้วก็ พวก เนื้อพวกอะไรอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม ต่อมาก็เป็น กระดูกนะคะกระดูกเขาจะเอาไปต้มนะแล้วก็ให้เรามาอบอีกทีหนึ่งนะแล้วก็จะราดด้วยซอสนะคะ อันนี้มันเขาทำสุกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมครับทำสุกมาแล้วก็คือเอากระดูกเนี่ยไปต้มนะคะให้มันเปื่อยยุ่ยออกจากกระดูกมันเนี่ยหลังจากนั้นเขาก็เอามาใส่แพ็คนะให้เราเอาไปอบอีกทีนึงนะคะอันนี้ใช้เวลาอบอยู่ที่30นาทีหลังจากที่เราอบ30นาทีเสร็จเขาก็จะมีซอสบาร์บีคิวให้เรามาราดนะคะตรงที่ เนื้อกระดูกมันเนี่ยเราก็มาราดนะคะมันก็จะ รสชาติก็จะอร่อยเพราะว่ามันมีความเปื่อยยุ่ยตอนที่เขาเอาไปต้มแล้วนะมันสุกแล้วแล้วเราเอาไปอบอีกทีนึงมันก็จะร้อนแล้วก็ รสชาติมันก็จะดีขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ ต่อมาก็เป็น lamb นะคะ liver ก็ ตับนะคะตับแกะนะท่านผู้ชมตับแกะตับลูกแกะนะคะท่านผู้ชม ต่อมาก็เป็นไก่นะไก่อันนี้เขาก็ <coughs> เอามาโรยให้เราเรียบร้อยนะก็คือเอาเข้า oven เลยนะ <coughs> เตาอบเอาเข้าเตาอบเลยนะคะ35 นาทีนะคะดิฉันก็ไม่ต้องมายุ่งยากทำนะเพราะว่าทำเด็กๆก็ไม่ค่อยกิน เพราะว่าดิฉันเคยทำแล้วเด็กๆก็กินบ้างไม่กินบ้างส่วนมากจะทำถ้าดิฉันทำก็จะเป็น ไปทอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอาไปทอดเอาไปอบอะไรเงี้ยมันก็ ไม่มีรสชาติอย่างอื่น เพราะว่าดิฉันทำกับข้าวไม่เก่งดิฉันก็ซื้อแบบนี้เอานะคะมันก็ง่ายดีเนาะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เหมือนกันเขาก็เอาไปต้มนะคะ เอาไปต้มให้มันสุก สุกจนเปื่อยนะแล้วเขาก็เอามาใส่แพ็คไว้นะคะแพ็คไว้ให้เรา หลังจากที่เราเอาไปอบประมาณ 30 นาทีนะคะแล้วแต่ บางยี่ห้อก็อบไป 40 นาที บางยี่ห้อก็อบไป 1 ชั่วโมงแล้วแต่นะคะแล้วแต่ที่เขาจะเขียนมาให้ในแพ็คนะคะว่าเขาให้อบอันนี้เขาให้อบ 30 นาที หลังจากที่เราอบเสร็จเราก็โรยด้วยซอสนะคะโรยด้วยซอสเสร็จมันก็จะมี เนื้อมันก็จะเปื่อยยุ่ยแล้วนะคะแล้วก็ราดด้วยซอสบาร์บีคิวซอสอะไรเงี้ยเขาก็จะมามีมาให้ในกล่องแล้วก็ราดนะคะ มันก็เด็กๆก็กินง่ายนะคะกินไม่ยากแล้วก็อันนี้มันเป็น คล้ายๆขนมปังนะแต่มันจะมีพวก มันฝรั่งแล้วก็ เนื้ออะไรอยู่ในนี้นะมันก็ห่อไว้แล้วก็มาอบในตู้อบเหมือนกันเนาะอันนี้ไม่เคยซื้อมาให้เด็กๆนะคะนี่เป็นครั้งแรกไม่รู้เขาจะกินหรือเปล่าถ้าเขาไม่กินดิฉันก็คงจะกิน <laughs> เนาะแล้วก็เป็นอันนี้เป็นบิดเหมือนกันนะเป็น chicken bite นะคะ chicken bite ก็คือเป็นไก่นะไก่แล้วเขา มันคล้ายๆกับไก่ยอนะคะบางทีนะเหมือนกับไก่ยอบ้านเรานะคะก็คือเขาเอาไก่เนี่ยไป เป็นส่วนผสมต่างๆแล้วเขาก็ปั้นเป็นก้อนแล้วเขาก็มาชุบแป้งแล้วก็ไปทอดนะคะแล้วก็เอามาขายอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้เป็น ไก่ bite นะคะเขาเรียกเนาะอันนี้ก็มากินเป็นอาหารเช้าโน่นนี่นั่นไม่ได้เป็นอาหารหนักนะเป็นอาหารเบาๆ แล้วก็เป็นไก่ของสามีนะคะเป็นไก่งวงนะไก่งวงอันนี้เนาะไก่งวงซื้อมา2อันแล้วก็เป็นเนื้อนะคะท่านผู้ชม เนื้ออันนี้อยู่ที่11ปอนด์นะกิโลนึง11ปอนด์ก็คูณกับ43นะคะท่านผู้ชมก็จะได้รู้ว่ากิโลละเท่าไหร่เนาะดิฉันไม่ได้ คูณมาอันนี้ก็แค่1กรัมเนาะ1กรัมก็1ปอนด์14เพนนะคะเนาะ ต่อมาก็เป็นเนื้อแกะนะคะเนื้อลูกแกะนะเนื้อลูกแกะอันนี้เป็น เนื้อลูกแกะก็ซื้อโลละ7ปอนด์ก็ถือว่าถูกนะคะเป็นของ มันเป็น shoulder นะคะเป็นหัวไหล่แกะตัวนี้มันก็จะมีกระดูกมาด้วยนะมันก็จะน้ำหนักมันก็จะไปอยู่ที่กระดูกด้วยนะมันก็เลยไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เนาะอันนี้ แล้วก็ ไก่ turkey นะไก่ turkey ก็คือไก่งวงนั่นเองเนาะแล้วก็ซื้อไก่ เขาเรียกว่าไก่ย่างนะคะท่านผู้ชมเราเอามาย่างเอามาอบเอามาย่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็3ปอนด์99นะคะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดเนาะแล้วก็ซื้อขนมมาให้เด็กๆนะคะซื้อขนมมา สองห่อนี้2ปอนด์50ปกติถ้าซื้ออันหนึ่งน่ะปอนด์50นะคะถ้าสองอันก็2ปอนด์50ก็ลดไป50 p เนาะ ปอนด์หนึ่งก็43ก็43บาทต่อ1ปอนด์นะคะทุกวันนี้เนาะอันนี้เกลือนะคะเป็นเกลือ ธรรมดาเนาะอันนี้ก็เป็นมะนาว แล้วก็เป็นชีสนะคะ goat cheese เป็นแพะนะคะ แต่ ชีสแพะนะคะอันนี้ทำด้วยแพะ นมแพะนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นบาเก็ตนะคะแม่ที่ชอบกินอันนี้เป็นขนมปัง ส่วนอันนี้นะคะเป็นขนมปังที่ดิฉันกับเจสสิก้าชอบแต่แมทธิวไม่กินอันนี้นะแล้วก็ซื้อนมเนาะอันนี้แหละค่ะที่เราไปช้อปปิ้งวันนี้ก็ได้ของมาเท่านี้แหละค่ะท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้านะคะ มีอะไรดีๆสวยๆงามจะมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้ก็มาเม้าท์มอยให้ฟัง พาไปดู วิวบรรยากาศนะคะของประเทศอังกฤษที่มีแต่ฝนนะตกมาทั้งเดือนแล้วนะคะแล้วก็ พาไปดู ช้อปปิ้งนะก็อาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์ดีนะอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะเอาละค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเจอกันคลิปหน้ามีอะไรดีๆสวยๆงามจะมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ